พระพุทธเจ้าห้ามภิกษุรับเงินนะครับเป็นการผิดวินัย
เออ อืม
ผิดเป็นอาบัติแต่ว่าส่วนมากแล้วภิกษุทั่วประเทศก็จะรับ
อืม
แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็ใช้เองโดยที่ บอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปจำเป็นที่จะต้อง เดินทางแล้วใช้ค่าเดินทางค่าอาหารค่า
อ่า อืม
น้ำค่าไฟค่ารักษาพยาบาล
อืม
อันแล้วก็อ้างว่า ไม่เป็นไรอาบัติก็เดี๋ยวไปปลงได้
อ่าฮะ
แล้วก็ทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ
อ่าฮะ
รับมาแล้วก็ใช้แล้วก็ปลงอาบัติ
อ่าฮะ
อย่างนี้สามารถจะทำได้หรือไม่ครับ
เอ่อ ก็คือคืออาบัติก็ไม่ได้มีไว้ให้ ให้คอยปลงแล้วว่าทำผิดเรื่อยๆมีไว้เพื่อว่า พลาดพลั้งแล้วก็เอ่อปลงแล้วก็จะสำรวมระวังต่อไปอ่ะนะอ่า อันนี้ในเรื่องเงินทองเนี่ยมีพระสูตรที่เกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะอย่างเช่นว่าอันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์หนึ่งภิกขุใดถึงการซื้อและการขายมีประการต่างๆหรืออันหนึ่งภิกขุใดถึงการแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะมีประการต่างๆเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์อย่างเนี้ย แต่ก็มีตัวที่พระเจ้าให้เกี่ยวข้องกับเงินได้ด้วย ไวยาวัจกร ในนิสสัคคีปาจิตตีย์ข้อที่สิบอย่างเงี้ยว่าพระราชาส่งทูตมาเนี่ยให้เงินมาอ่ะเอาไปทำจีวรให้กับภิกขุนะ พอถึงภิกขุปุ๊บก็ยื่นเงินให้เลยภิกขุก็บอกว่าต้องปฏิเสธว่าพวกเราหาได้รับทรัพย์สำหรับจับจ่ายจีวรไม่พวกเรารับแต่จีวรนั้นเป็นของคุณโดยการ ซึ่งทูตนั้นเนี่ยต้องทำให้สำเร็จตามที่พระราชาส่งมาก็ต้องขวนขวายว่า เออมีใคร ช่วยทำกิจธุระอันนี้แทนท่านบ้างไหม พระเจ้าก็บอกภิกขุต้องการจีวรไหมล่ะถ้าต้องการพึงแสดงชนผู้ทำการในอาราม หรืออุบาสก ให้เป็นไวยาวัจกรด้วยคำว่าคนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกขุทั้งหลาย ทูตนั้นก็เข้าไปหาไวยาไวยาวัจกรแล้วสั่งไวยาวัจกรให้เข้าใจว่ามาเพื่อทำอะไร แล้วก็ต้อง กลับมาบอกภิกขุ ว่า ได้สั่งไวยาวัจกรเนี่ยให้เข้าใจแล้วให้ภิกขุเนี่ยเข้าไปหาเขาจะให้ท่านครองจีวรตามกาล ทีนี้ ภิกขุก็มีหน้าที่ไปทวงไวยาวัจกร ภิกขุทวงด้วยวาจาได้กี่ครั้ง สองถึงสาม ครั้ง ถ้าเขาทำจีวรให้ก็ สำเร็จก็ดีไปเป็นสามีจิกรรม แต่ถ้าเขาไม่ทำให้ ก็ไปยืนนิ่งต่อหน้าทวงด้วยวาจาไม่ได้ละให้ยืนนิ่งต่อหน้าสี่ครั้งห้าครั้งหรือหกครั้งเป็นอย่างมาก ถ้าเขาระลึกได้ทำให้ก็ดีไป ถ้าเขาระลึกไม่ได้ ถ้าเธอพยายามให้ยิ่งกว่านั้นยังจีวรนั้นให้สำเร็จเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ปรับอาบัติภิกขุถ้าขวนขวายเกินประมาณ แต่สิ่งที่ภิกขุทำได้ก็คือไปบอกเจ้าของเงินว่าเงินเนี่ยที่ให้มาไม่สำเร็จประโยชน์นะให้ท่านมาทวงเงิน คืนจากไวยาวัจกรนี้เอง นี่ภิกขุก็ทำได้แค่นี้นี่เป็นสามีจิกรรมในเรื่องนั้น อันนี้ก็มีบัญญัติไว้ หรือในเมธนาการอนุญาต ว่ามีนะที่ข้าบดีบางคนเนี่ยเขามีศรัทธาในภิกขุ มอบเงินทองไว้กับกัปปิยการกบุคคลที่สมควร ให้ภิกขุเนี่ยยินดีกัปปิยภัณฑ์ จากกัปปิยการกนั้นได้ แต่พระองค์เนี่ยไม่ได้ให้ยินดีเงินและทองโดยปริยายใดๆเลย ในอยู่ในพระสูตรที่เรื่องของการเดินทางไกลไปแล้วก็จะต้องข้ามหนทางกันดารก็เลยมีคน ทูลขอให้ มีการสั่งสมเสบียงพวกถั่วงาต่างๆอะไรได้แล้วก็มี ข้าบดีบางคนเนี่ยมีศรัทธาต่อ คณะสงฆ์ ช่วงนั้นก็จะมอบเงินทองแล้วก็โดยมอบเงินทองให้กับบุคคลผู้ติดตามไป แล้วก็ให้ภิกขุเนี่ย ขอของต่างๆเนี่ยจากบุคคลนั้นได้นะตาม มูลค่าเงินที่เขาฝากเอาไว้ อย่างนี้ นี่ก็เป็นการเกี่ยวข้องกับเงินทองไม่ใช่ว่า โยมมอบไม่ได้โยมมอบได้ สามารถทำได้ แต่เพียงแต่ตัวภิกขุเนี่ยต้องมีระเบียบการจัดการภายใต้ธรรมวินัยเท่านั้นเองนะ
ครับขอโอกาสครับง่ายๆก็คือว่าให้ภิกขุชี้ผู้ทำการแทน
ใช่ใช่
ไม่ได้รับหรือว่าใช้จ่ายทรัพย์นั้นด้วยตนเอง
โดยโดยตรงแค่นั้นเอง